ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้จะมาโปรโมทช่อง Megatv หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ นี่แหละ ช่องเพื่อนผม ช่องเอิมผมไม่อยากพูดชื่อมัน มันกวนสตีน เอาเถอะ จะมีพวก อืม อะไรต่างๆ อะไรเงี้ยครับ ดูดิครับ แก้คงแก้แค้น บอกมันได้นะครับว่าจะทำอะไร แก้คงแก้แค้นเนี่ย คลิปแก้แค้นเหรอครับ ผมจะทำทีหลังครับขี้เกียจทำ <laughs> แย่ผมอะเนี่ย รีวิว add-on รีวิวการทำอะไรมากมายครับ มักมีมักมี อืม อืมฮึโคตรเทพนะครับ ช่องนี้ เนี่ยครับ นี่คือเมกาทีวีหนึ่งสุดเก้าก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับแค่มันก็อยู่แค่นี้ครับ จบนะครับ บ๊ายบายไปเจอกันนะครับ ขออย่า subscribe นี่ขึ้น ขอ ขออย่า subscribe เพื่อนผมขึ้นแล้วผมด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ